เอาหนามเลย
สวัสดีจ้าพี่โยโคราชบ้านเองเด้อจ้า
สวัสดีจ้าเมลี่จ้า
วันนี้แมรี่ท
สวัสดีค่ะน้องแก้มค่ะ
ำเมนูอะไรเนาะนี่
วันนี้จะผัดหมี่โคราชให้ FC ดูจ้าเห็น FC บอกมาว่าจะเห็นเมลี่ผัดหมี่โคราชนะจ๊ะ
มาดูสูตรการผัดหมี่โคราชของแมรี่เด้อจ้ะนี่
อันนี้เมลี่ก็เตรียมไอ้เจียมไปเจ้เมลี่ก็พูดพูดสูงเลยจ้ะ ไอ้เจียวกระเทียมเนาะจ้ะเนาะนี่ หนูเกมเดี๋ยวเอาพริกมาเถอะลูกเอาพริกมาค่อยเดี๋ยวยายพ่อกระเทียมเหลืองยายจะได้เอา
หมุนเอา
เปิดฟ้าก่อนค่ะ
เปิดฝาก่อนค่ะ
ถือดีๆ
นี่
เมลี่ก็ทำทางโลกเลยเด้อจ้ะวันนี้ร้อนหัวจะเหือแตกเลยเมลี่ก็ออกมาทำทางโลกทางโลกด้วยก็ดันลมแรงอีกจ้ะนี่ ลมอย่างแรงเลย วันนี้ก็ตำกระเทียมก็หอมเนาะจ้ะนี่
หอม หอม
หอมจะไม่ทันเท่าไรเลยหอมพริกนะโอ้หอมพริกป่นนะ
หอม หอมพริก หนูไม่ชอบกระเทียมเหม็น
เคยดูใครจะกินผัดหมี่ไหมยังไง
หนูก็เอาแต่ข้าวเหนียวไม่เอากระเทียมสิคะ
หอมอกกระเทียม นี่สูตร
อันนี้กระเทียมก็เริ่มเหลืองแล้วเด้อจ้ะนี่อันนี้เป็นกระเทียมก็หอมที่แม่ตำโขลกรวมกันเด้อจ้ะนี่
อันนี้เมลี่ก็จะใส่น้ำตาลไปเลยด้วยจ้ะไม่ต้องใส่ซีอิ๊วนะจ๊ะคือเอาน้ำตาลเคี่ยวไปเลย
ไม่ต้องใส่ซีอิ๊วใส่น้ำตาลแทนค่ะ
ใส่น้ำตาลไปเลย
แมรี่จะไม่ใส่ซีอิ๊วดำอะไรอย่างนี้เลยจ้ะเคี่ยวน้ำตาลให้เป็น
เคี่ยวเอาน้ำตาลเอาจ้ะ
สีดำเอาจ้ะนี่ นี่จ้ะพอเคี่ยวน้ำตาลกับกระเทียมสี
สาว
สีมันจะออกเค็มเลยนะจ๊ะ
จะออกเข้มนะจะไม่ต้องไปใส่ซีอิ๊วดำอะไรเลยจ้ะ
ไปก่อนนะคะ
เดี๋ยวก่อนนะคะเดี๋ยวหนูเอาน้ำพริกมาให้ยายค่ะ เอาพริกป่น
ย
พอพริกป่นมาหนูก็เอาหมูมานะคะ
ายปิดฝาผิด หนูเปิดยายเปิดฝาผิดไว้หนูก็ดีกว่าจะยายใส่แล้ว
จ้ะ เอ้ยยังค่ะยังค่ะอันนี้พริกป่นนะจ๊ะเด้อเช็ดไหมน้องแนน <laughs> น้องแก้ม
หนู ถาม แม่ทำไมหนูต้องถามหนู
<laughs> ยายก็ลืมไป มาเอาหมูมาค่ะ <laughs> น้องแก้มจะถามเลยต้องถามหนูอย่าถามแม่ อันนี้ก็หมูก็ลงไปเลยเนาะจะลงหมูเยอะไปไหมน่ะลูกไม่ต้องหมดหรอกเนาะ
สีแดงแต่เลย
อ้าวแล้วมันจะติ๋มในกระทะไปโคตรหมูเยอะอยู่ น้ำปลามาลูก น้ำปลาแล้วก็ผงนัวนะคะ
เอาถุงวัวให้ยายก่อนค่ะ
ก็น้ำปลาเอา
ฟ้าอยู่ใน
โอ้ ผัดหมี่ต้องใส่ในนั้นจะมีแต่จ้ะ อุ้ยเพื่อนกันก็มาจ้าง ผัดหมี่ซะแล้ววะจ้ะนี่ กำลังทำผัดหมี่เอาไอ้ กระตังมายื่นให้นี่
ไม่ค่อยได้
จ้าลูก เอาหนูใส่เลย ใส่เลยจ้าเดี๋ยวยายจะบอกเองต่ำๆนะคะอย่าสูงนะคะ ลมแรงใส่ไปเลยลูก
นี่น้องแก้มก็ช่วยยาย ทำผัดหมี่ด้วยจ้ะนี่
ใส่เลยใส่เลยใส่ลงไปใส่อีกใส่อีกลูกเดี๋ยวเอาน้ำใส่อีกลูกมันไม่เค็มหรอก
โอ้นี่จ้ะ สองยายหลาน
ก็กินผัดหมี่ก่อนไม่ได้เหรอคะเจ๊มอม
โอ้ วันนี้ฝีมือยายหลานจะเป็นยังไงเนาะนี่
พอลูก น้องแก้มเอาน้ำมาลูกเอาน้ำมา
แนะนำ
เอาน้ำขวดหน่อยก่อน
ขวดเลยจ้า เปิดใส่เลยลูกมดนั่นเลย อันนี้ก็ใส่น้ำลงไปเลยเบาๆลูกเบาๆ อันนี้ก็รอให้เดือดก่อนนะจ๊ะเนาะ
ไม่ยำไม่ใส่น้ำเดือดแล้วค่ะ
แนะน้องแก้มคนบอกเลยลูกเด้อยายจะไหน
อันนี้น้ำก็เดือดได้จ้ะนี่
ใส่ผัดหมี่ลงไปเลยค่ะ
ใส่มีลูกไม่ใช่ใส่พัดมี
อ๋อหนูเรียกผัด
ใส่เส้นมียังไม่พัดเต๊ะตรงอย่าดวนพัดเองลูก
เนื้อ
ใส่เส้นมีไปแล้วจ้าว่างี้
ใส่ เส้นบะหมี่แล้วค่ะ
เส้นบะหมี่นี่
บะหมี่ปรุงสำเร็จรูป
แต่นี่ก็มีโคราชด้วยจ้ะเด้อนี่แต่ว่าอันนี้เขาไม่กำจ้ะเดี๋ยวยายจะคนก่อนลูกเดี๋ยวมันจะนั่นใส่มันนั่น
มีอันนี้อร่อย
น้องแก้มการันตีใช่ไหม เอาใส่ลงมาลูกหนูเจ็บใส่ลงมา
ยาย
วันนี้สองแม่ครัวเขาดูเจเป็นยังไงเด้อจ้ะเด้อ
ยายปรุงอร่อย
ก็จบยายก็ว่าไปเถอะท่านเหมือนกันยายก็จิเหม็นพัดให้กิน เดี๋ยวก็ดูเดี๋ยวให้มันนั่น ก็นิ่มๆลูกเดี๋ยว
ที่แมรี่จะผัดใส่ปลาพงแต่วันนี้อยากเปลี่ยนลองเป็นหมูสามชั้นเป็นอะไรไปด้วยจ้ะนี่ผัดใส่ได้หลายอย่างไก่ปลากระป๋องอะไรก็ได้หมดเลยจ้ะ
ที่ยายชอบใส่ ปลากระป๋อง
ส่วนมากยายก็
รสชาติ
ปรับปรุงเลยลูกยายโฉบมันหอมดี
เหลือ
ก็แบบว่าพัดไตหมูนี่มันพัดบ่อยนะจ๊ะไตได้หลายอย่างเลยจ้ะเด้อเป็นปลาผงเนี่ยกันนี่เราก็ปลากระป๋องไข่ก็ได้จ้ะ ใส่ไข่ก็ได้อันน้องแก้มเอาลงมาใส่ลูกมา ลูก
หมดแล้วค่ะ
ใส่หมดเลย
เก่งมากๆเลยค่ะ
ไม่มีใครชมใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะหนูต้องชม เองค่ะ
เดี๋ยวเราคนไปเรื่อยๆนะจ๊ะให้น้ำมันแห้งนะจ๊ะนี่
แล้วก็รอให้เดือดก่อนนะจ๊ะเนาะจะให้น้ำมันแห้งก่อนจ้ะ
คนเลยให้เข้ากันเลยค่ะ
อ้าวนี่มี
นะจ๊ะนี่ผัดหมี่ก็แห้งเลยเด้อจ้ะนี่
นี่ก็ได้ทีเลยจ้าอ้าวน้องแก้มใส่ต้นหอมไปเลยจ้า
หอมมาเลยจ้ะ นี่เลยจ้าสูตรผัดหมี่โคราชของแม่ลีเด้อจ้ะ
ผัดหมี่โคราชจ้ะ มาเด้อจ้ะเด้อมากินผัดหมี่กับแม่ลีเด้อจ้ะเด้อ
นี่แหละ อันเนี้ย ความเนี่ย
อู้เส้นเหนียวดีแต่จ้า
แม่นะ
นะจ๊ะหลังจากผัดหมี่เสร็จแล้วก็มานี่เด้อจ้ะมากินข้าวกับพี่มากินผัดหมี่กับพี่โยเด้อจ้ะนี่
วันนี้ผัดหมี่จ้ะ
สวัสดีจ้า มาดู
สวัสดีค่ะ
จ้ะอ้าวเมนูอะไรเนาะวันนี้
นี่ผัดหมี่ค่ะผักบุ้งค่ะแตงกวาค่ะมากินข้าวกับน้องแก้มด้วยจ้า
กินอะไร
กินอะไร
กินข้าวหรือกินอะไรคะ
กินผัดหมี่กับน้องแก้มด้วยจ้า
มาจ้ะวันนี้ผัดหมี่กินเฉยๆเด้อจ้ะ
หนูลืม
กินแทนข้าวไปเลยนะจ๊ะเพราะว่านั่นมันก็เป็นแป้เหมือนกันนะจ๊ะมาจ้ามากินด้วยกันเด้อจ้ะนี่
ส่วนนั้นมัน
เนี่ยส่วนใหญ่นะจะได้
มาจ้ะมากินผัดหมี่กับพี่โยเด้อจ้ะนี่
เนาะ
แม่น่ะ
ก็หนูก็มีสมอยู่เลยหนูก็สมก่อนก็ได้ลูก
สวัสดีจ้า
หนูเอาของหนูไปก่อนแป๊บ
วันนี้
อ่ะให้พี่นะ
ร้านสะใภ้ก็มากินได้เด้อจ้ะนี่ โอ้พี่โยก็จะนั่งขาเกมก็จะถึงลำบาก เต็มหน้าจอไปจ้ะนี่พี่โยคนเดียวนี่
แม่ตัก ตักไม่ดู
ตักให้ดูนะ
ตักให้ลูกขาเลยค่ะ
ตักให้ลูกขาหน่อยข้าไปเนี่ย
แม่ทำไมแม่ดันหนู
ตอนนี้น้องแก้มเกียงแม่ว่าแม่ได้หมูจ้ะ
เอ้าเส้น
น้องชะโดใช้ช้อนกลางด้วยนะลูก
เอาโทนน่ะเอาโทนกลางตักมานี่
จ้ะ หนูอย่าไปเอาช้อนหนูลงเลย
ชื่อโดนัทแหละจ้ะแต่ว่า
ตอนแรก
พี่โยกับแมรี่ก็เรียกแต่ชะโดนะจ๊ะ
เองเราตักไม่เป็นไรดอกทีหลังน่ะลูกค่ะจะตักเองใส่ส่วนกลางตัก
อะไรแม่สอนสมแล้วหนูเอามาขอยายแล้ว
ผัดหมี่กินกับ ยอดผักบุ้งโอ้วะด้วยจ้ะ
ไอ้นั่นลูกแตง
อันนี้แม่ก็ไปเก็บมาจากไหนนี่ผักบุ้ง
ผักแตง
ปนา
ห
หน้าผู้ใหญ่
นูจ้องไปเลย
หนูจองไว้เลย ของชอบของโปรดว่าแต่วันนี้ไม่มีอะไรเลยเป็นของโปรดเลยจ้ะ แต่ลองมีของถูกใจนี่แตงไม่เป็นของโปรดจักที มาเด้อจ้ะเด้อมากินผัดหมี่ก็มารีเด้อจ้ะเด้อ
ผักบุ้งว่าจากผักบุ้งงาจ้ะ
วันนี้ต้องกินเมนูผัดหมี่จ้ะลืมไม่กินข้าว
คำแรกกินกระเทียมขโมงเลย
แล้วอร่อยไหมคะ
มาเดี๋ยวจ้ะเดี๋ยวขยับไปหาของแกดูป่ามันจะตกเลยนี่
เหลือหลายยุดฟังค่ะ
หนู
เหลือเยอะ
มี หนูเหลืออีกไม้กระดาษนึง
นั่นเลยก็จองใบให้ ป่านั่งได้แล้วป่าหงายเงื้อ
เดี๋ยวป้าจะไม่มีที่นั่ง
ยอดว่ะ ยอด
แล้วป้าจะย้ายลงไปนั่งโต๊ะอันสีเขียว
จ้า
แต่รอบนี้พี่โยว่าไม่เผ็ดนะจ๊ะเนี่ยขาดเผ็ด
คนน้องแก้มเห็นยายใส่พริกกด
ยืนคุม
นั่นไหวเลยจะยืนคุมไหวเลยยายยายยายไม่ต้องถามแม่ต้องถามหนู
โจ๊กบอกให้ถามหนู
หนูมากินเผ็ดคนเดียวเนาะ
แม่หนูก็ไปกินให้แหละไปโรงเรียนหนู
อืม
กิน
อืม
กินเลย
ที่เป็น
เป็นอะไรคะ
เส้นใหญ่เหมือนก๋วยเตี๋ยวอ่ะ
ราดหน้า
ปากนาง
ใช่แต่
โอ้มันใหญ่ให้
ไม่มีน้ำราดหนา
มันใหญ่ให้ปะนิ้งทำเอง
ผัดซีอิ๊ว
ผัดซีอิ๊ว
พัดจะอิ่วให้กินสักที
ใช่ เขา
ไปโรงเรียนไง
หนูเลยใส่เนี่ยหนูเลยวันนี้หนูไม่อยากกินเปรี้ยวเลยหนูใส่พริกไปเลย
อืม
แต่ใส่พริกไปใส่น้ำส้มเพียงนิดเดียว
ถ้ามันมีน้ำราดหน้าส่วนใหญ่ผัดเขาเรียกผัดซีอิ๊ว
ใส่พริกเยอะไหม
แต่วันนี้มันไม่เผ็ดจริงๆเลยเนาะมันไม่ใส่พริกนี่นะแต่นาใส่พริกนะ
ช้อนอันนี้หนูใส่แค่ประมาณ
วันนี้ แมรี่น้องแนนก็ น้องโดนัทนี่ก็ทำคลิปไปให้หลายคลิปอยู่ด้วยจ้ะนี่
ไปโรงเรียนหนูทำพานด้วย
ทำพานด้วย
ทำกว่าจะเสร็จกัน
ผักบุ้งนี่กินได้หมดยอดเลยนะจ๊ะนี่อ้วดีจ้ะกรอบดีดา
แต่ตอนเก็บมาเก็บสั้นๆทำไมมาตอนนี้มันยาว
อ่อนยี่กัน
แม่
ถึงแช่น้ำมันถอดขึ้นนะ
แม่
เด็ดมันเหลือมันไม่โทษดอกลูก แต่พานอย่างดู
จริงๆตอนเก็บอะเหมือนแค่นี้ก็แช่น้ำไว้นะมันก็ มันหย่อนยาว
นั่นลืมเอากระเป๋านี้ของ
หนูเกือบจะเอาพัดมีสปาวันนี้ยังเกี่ยวไม่หมดเลย
ของคนเขาเก็บมาเขายังใส่โอ่งไว้คืนหนึ่งยังยาว
พี่นัทพี่นัทต้องเอาแซมพี่นัทต้องเอาเหงื่อแบบนี้
อืม
เนี่ยเอามาละ
เมื่อคืนนี่พี่โยก็อยู่เวนนะจ๊ะที่ว่าเห็นเงียบไปไม่มี
ตอนนี้ลุกมือ
ได้ลงคลิปอะไรก็พี่โยก็อยู่เวนนะจ๊ะแล้วก็
อันนี้หนูตอบให้พี่นัท
วันพฤหัสนี่ก็ไม่แน่ใจว่าจะมีไม่ได้จังพี่โยก็ต้องไปดูคิวอีกทีนึงจ้ะ
ไม่ใช่แม่
เพราะว่าแต่เวรก็ข้างหน่อยมีจ้ะแต่ว่ามันจะมีอยู่ตึกผลิตที่ว่าพี่โยเคยไปทำลูกประคบอะไรนั่นเลยจ้ะ จะมีเวรไหมเพราะว่า ก็จะรู้ว่าถ้าไม่มีคนไปอยู่พี่โยก็ต้องไปด้วยจ้ะ
ซ่อน แต่อันของหนูเป็นสามหายาย
โอ้ มันจะเด้อมากินผัดหมี่เดียวกันแต่ใครยังไม่กินเขาเด้อจ้าเด้อ
มากินข้าวผีกันหน่อยไหมจ้าแซ่บอีหลีเลยจ้า
วันนี้กินผัดหมี่แทนข้าวไปด้วยนะจ๊ะ อิ่มเหมือนกันเลยจ้ะ
ยายทำอร่อยไหม น้องแก้ม
อร่อย
อร่อยที่สุดเลยใช่ไหม
อร่อยแล้วเนาะไม่เผ็ดเนาะ
และได้ทำนี่ให้ดีเลย
อืม
แต่แม่ว่าไม่เผ็ดมันเป็นแปลกๆ
แต่ยังไง
เอาแปลก
แบบที่มันไม่เป็น
เอาแปลก
ยายเปิดร้านได้ไหม
ได้
ทุกทีเคยจะจุดปาก
ได้
ค่ะ
ทุกทีน้องแก้มเมื่อน้ำเป็นแก้วเลยเนี่ยตาเพชร
ค่ะ อืม ของลูกวัด
ทุกที่น่ะเนาะ ตาเพชรน่ะ น้องแก้มน่ะเมื่อน้ำเป็นขวดไอ้เป็นแก้วอะไรก็นี่
ถ้าเพชรนี่หนูกินเขาก็แตงหรอก
มาเลยจ้านี่
หนูจะเอาเขากันนะก็หนูกินผัดหมี่
หนูกินแตงเปล่าแล้ว ลุงสายกินผัดหมี่หนู ดื่มหนูได้
คือพริกป่นนี่เราใส่ได้ตามความชอบเลยจ้ะว่าจะ
กินเขา
ชอบแบบว่าเผ็ดมากเผ็ดน้อยนะจ๊ะพริกป่นนะจ๊ะ
ใครฮักแตงที่นัดไป
น้องแก้มทำไมไม่บอกแม่ว่าถ้าแม่อยากเพชรแม่ไปเอาพริกมาโรยเลยบอกลูกว่า
ถ้าแม่เอาผิดก็เลยแม่ ต้องเอามาดีๆ
อืม
ทำไมล่ะ ทำไมล่ะ
แม่กินมะเขือแม่ก็ต้องโรยใหม่
ก็นั่นเลยดิก็โรยเรื่อยๆเลย ก็ตักมากเลยเองลูกก็ตักทีเดียวมากๆเลยแล้วก็โรยที
นี่ว่าแต่แม่ตักน้ำมันไม่จะรู้ว่ากินหนูเยอะเยอะเลย
น้องแก้มว่าน้องแก้มพูดมากไหมวันนี้
ตอนนี้หมูมันอยู่ข้างพี่โดมาเลยเนี่ยเอา
หนูรู้ไหมว่ารู้ตัวไหมว่าวันนี้หนูพูดมาก
ว่าก่อน
พอคน
ลูก สงสัยไม่ง่วง
มันจะก็จะมีอยู่สองคนเนี่ยจะต่อปากต่อคำกันเนาะจ้ะแต่ละคลิป ยายก็หลาน
บอกโดนยายแย่งซีนเดี๋ยวเนาะ
เดี๋ยวยายจะต้องตัดออกจากของมรดกก่อนนะ ให้ตัดไหมคะ
ยายชอบแย่งซีนคนอื่น
เดี๋ยว
อืม
ยายจะตัดออกจากของมรดกนา ไม่ให้นาสักดิ่ง
เอาของแม่ก็ได้
ก็เริ่มตัดไปแต่แม่นี่เด้
เอาของไปจูบก็ได้
เลยใช่ต้องเลี้ยงด้วยนะ ถ้าห้องก็โชคโอเคแล้วหนูต้องเลี้ยงกระโชกด้วยนะเลี้ยงไหมคะ
โอเคค่ะ
จริง
หนูทำนาเป็นได้ในเจ้านานะ
หนูจะทำยังไงกับหนูทำไม่เป็น
ทำไม่เป็น ทำไม่เป็นทำไม่เป็นทำไม่เป็น
หนูจ้างเขาไหม
ใช่
อ่าคิดไม่ออก
<laughs> หนูจ้างเขาหนูก็ต้องเสียตังค์เด้
<laughs> เสียไม่เป็นไรดิจ้างก็เลยเราทำไม่เป็นก็ต้องเสียดิ
ใส่ไปส่วนคำ
หนูก็หาแฟนจะ
เอาแล้วยังให้ป่าทำอีกเนี่ย
เอาของป่าเลยยังเจอทำไมอีกโอ้ยตายเลย
แบ่ง ใช่ป่าถ้าเราสองคนละครึ่งกับป่านะ
เอานาป่ายังให้ป่าทำนาให้กินดิ หรือเห็นเนาะร้านคนเนี่ย
ใช่ นาเลี้ยงไว้ หาทางไหนได้
ผักบุ้งนาสดๆแตงกวานี่สดๆนี่ก็กับผัดหมี่อร่อยจะผัดหมี่โคราชนี่
เอาอีกเอาอีก ดูว่าแบบ
ทีหลังต้องผัดติดแน่เลย
เอาแบบเลย
หนูกินได้ใช่ไหม
เอาเยอะไหมคะ
เอาทำบักกี้แหละ
ไม่กี่แล้ว
ยุงกัด
ตอนนี้ไหนหมดเนาะ
ได้ตรงนี้จะมรดกนาให้คนละบิ่งกันแล้ว
ตาตรงนี้หมดเลย
อืม
ข้าวโพดใช่แล้วแม่จะเอาหมูออกทำไม
เอาละจากคลิปนี้ก็จะไว้แค่นี้นะจ๊ะก็พามาดูสูตรวิธีการผัดหมี่โคราชของแมรี่นะจ๊ะที่ว่ามี PFC จากออสเตรียนะจ๊ะอยากดูคลิปการผัดหมี่โคราชนะจ๊ะ
ออสเตรเลียออสเตรเลีย
อันนี้ก็แมรี่ก็เปลี่ยนจากปลาผงมาใส่ หมูสามชั้นนะจ๊ะ สามารถใส่ได้ทั้งไก่ทั้งปลากระป๋องหรือว่าไข่อะไรก็ได้นะจ๊ะแล้วแต่เราจะพลิกแพลง การใส่ของวัตถุดิบนะจ๊ะ พี่โยก็ขอขอบพระคุณ FC ทุกๆคนนะจ๊ะที่ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจกับพี่โยแล้วก็ครอบครัวนะจ๊ะพี่โยรัก FC ทุกคนนะจ๊ะ สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เราจะให้แมรี่หลานๆนั่งกินกันต่อไปนั่นแหละจ้านี่